กวักมรกตเป็นไม้ที่มีถิ่นกำเนิดในทวีปแอฟริกา ชื่อวิทยาศาสตร์ คือ Zamioculcas zamiifolia Engl. จัดอยู่ในวงศ์ Araceae เป็นไม้อวบน้ำ ลำต้นเป็นหัวอยู่ใต้ดินมีสีน้ำตาลอ่อน ลักษณะใบสีเขียวเป็นมัน มีใบประกอบแบบขนนก ใบย่อยรูปไข่โคนมน และปลายใบแหลมแผ่นใบเรียบหนา และอวบน้ำมีดอกออกเป็นช่อคล้าย ดอกหน้าวัว สีเหลืองนวลแกมเขียวอ่อนขยายพันธุ์ด้วยการแยกหัว ชำต้น และชำใบเจริญเติบโตได้ดี ในที่ร่ม เนื่องจากกวักมรกตเป็นพืชที่ดูแลง่าย สามารถปลูกในห้อง ในที่ร่ม และเลี้ยงแบบชำน้ำได้ อีกทั้งยังเป็นไม้ฟอกอากาศ และไม้มงคล ที่มีความสวยงามโดดเด่นทั้งใบเขียว ใบดำ และใบด่างจึงทำให้กวักมรกตเป็นไม้ที่นิยมปลูกกันในช่วงที่ผ่านมา แต่กวักมรกตอาจมีอันตรายต่อคน โดยเฉพาะเด็ก และรวมถึงสัตว์เลี้ยง หากกินเข้าไปจะมีอาการระคายเคืองในปาก ปากบวมอาเจียน น้ำลายไหลมากเกินไป รวมไปถึงหายใจลำบาก ซึ่งในกวักมรกตจะมีแคลเซียมออกซาเลตลักษณะเป็นผลึกเกิดจากการรวมตัวกันระหว่างกรดออกซาลิกกับแคลเซียม จนกลายเป็นผลึกขนาดเล็กที่มีทั้งการอยู่เดี่ยวๆ และรวมกันเป็นกลุ่มภายในเนื้อเยื่อของพืช นอกจากนี้ยังพบแคลเซียมออกซาเลตในไม้ประดับอื่นๆ เช่นสาวน้อยประแป้ง บอนกระดาษ เงินไหลมา เตาร้าง และโคมญี่ปุ่น จึงควรระมัดระวังในการใช้ตกแต่ง และพบได้ในผักอื่นๆ เช่น ปวยเล้งกระเจี๊ยบ ผักปลังกระเฉด และชะมวง จึงไม่ควรทานแบบสด ควรมีการปรุงให้สุก เพื่อลดปริมาณของแคลเซียมออกซาที่มา https www.balisua.com 2776166 พลานกุบเซมคาคาส